ศาสตร์การดูดวงถือว่าเป็นศาสตร์หนึ่งที่อยู่คู่สังคมไทยมาอย่างยาวนาน
เพราะคนไทยเชื่อว่า
ดวงคือสิ่งที่สามารถกำหนดชะตาชีวิต
และยังเป็นการบอกเรื่องราวในอนาคตได้
ทำให้ไม่ว่าผ่านไปกี่ยุคกี่สมัย
คนไทยก็ยังให้ความนิยมกับเรื่องของดวงอยู่เสมอ
สวย sexy มากขอบคุณนะคะลูกสาวก็สวยหมด
แม่หมอจีจี้อันนี้ชื่อจริง ๆ เลยปะคะ หรือว่าเป็นฉายาในไพ่ยิปซี
ฉายาค่ะแม่หมอจีจี้มาดามยิปซี
แล้วแม่หมอถนัดดูเรื่องไหนมากที่สุดอะคะ
จริง ๆ ก็ดูได้หมดนะทั้งการเงินการงานความรักนะคะ แต่ว่ามารายการนี้ก็คงต้องแซ่บๆกันนิดนึงนะ
คือต้องบอกว่าระดาเนี่ยไม่มีแฟนมานานแล้วแม่หมอ ปีกว่า ผู้ชายแบบไหนที่จะเหมาะมาเป็นแฟนระดาคนต่อไป
คนต่อไปหรือคนที่หนึ่งที่สองที่สาม
คนต่อไปเนี้ย
เป็นยังไงบ้าง
จะเป็นยังไงบ้างเป็นผู้ชายแบบไหน
อ่ามือซ้ายนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานนะแล้วจับมาสามใบนะคะ ตั้งความหวังสูง เพราะว่าจริงๆบางทีสเปคเราเยอะมากเออเราอยากได้ผู้ชายแบบดีเลิศประเสริฐศรีรวยนู่นนี่นั่นนะคะ แต่บางทีเออแต่บางทีเนี่ยบางทีเขาก็อาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เราต้องการหมดทุกอย่างนะก็ดูดูแบบประมาณว่าแบบโอเคถ้าเขาจริงใจกับเรานะแล้วเขารักเราจริงเราก็คบกับเขาลองคบกันดู แต่โดยพื้นฐานดวงที่เท่าที่เปิดมาเนี่ยเรื่องคู่ไม่ค่อยเด่น เพราะฉะนั้นเวลามีความรักเมื่อไหร่มันจะมาพร้อมกับความทุกข์เสมอเผื่อใจไว้รักตัวเองด้วย
โอเคค่ะ คนต่อไปค่ะ
นุ่มนิ่ม
โอเคอ่านุ่มนิ่ม
นุ่มนิ่มอยากจะถามแม่หมอว่า
ค่ะ
อวัยวะส่วนไหนของนุ่มนิ่มที่พอดึงดูดผู้ชายได้บ้าง
อ๋อ ต้องจับไพ่ด้วยเหรอ เออมองด้วยตาเปล่าก็เห็นแล้วมา
สองลูกอยู่ข้างหน้า กาลากินี
อย่าว่าเพื่อนสิโยดโยด
ส่วนแรกนะที่ดึงดูด คืออวัยวะที่อยู่ในร่มผ้า เขาบอกว่าอย่าไปปิดมันสิเปิดมา
กันไกลค่ะกระดาษใส่เสื้อยืดนะคะ
ก็ยังเห็นนะ
ยังบวมออกมาแค่ขยายใหญ่มาก
เออส่วนที่สองอีกส่วนหนึ่งนะคะ ที่เด่นมากคือขา เวลาเวลาเปิดอะใส่ขาสั้นอะไรอย่างเงี้ยผู้ชายจะชอบมองเป็นพิเศษเออเพราะฉะนั้นเวลาเดินก็คอยนิดนึง
ป้าไม่ใช่แค่เดินที่พอยเวลาเข้าห้องน้ำหรือว่าเวลานั้นยังพอยขาเลยอ่ะ
อย่างเงี้ยเหรอ
มันเป็นธรรมชาตินะ
ต้องมีอยากถามว่าคือหนูแบบโสดมานานแล้ว
ใกล้ใกล้หลักสี่แล้ว
ก็เลยอยากรู้ว่าเมื่อไหร่แบบจะเจอเนื้อคู่ค่ะ
โอเคกำหนดไหมกำหนดกำหนดระยะเวลาไหมปีหน้าจะเจอไหมอะไรอย่างเงี้ยอ่ะสามใบ
เจอเนื้อคู่เร็ว
โอเคค่ะนั่นไงเล่นของ
ซ้ายนะคะสามใบนะ ปีหน้าจะเจอเนื้อคู่ไหม
โอ้ยเอาเร็วๆเลยค่ะ
ปีหน้าเขาบอกว่าอย่างนี้ มุ่งเรื่องงานหาเงิน จนบางครั้งไม่มีเวลา หรือคนเข้ามา โอ๊ยไม่ถูกใจ
บางทีเหมือนแบบทำงานเยอะจนลืมแบบดูผู้ชาย
ใช่
ต่อไปนี้ก็ไม่ต้องทำงานแล้วดูผู้ชาย
เลิกทำเลิกให้ไปค่ะน้องชมน้องชมดูผู้ชายตลอด
ถึงจะมีคู่ใช่ไหม
ไม่ใช่สำหรับเราอ่ะมีคนเข้ามานะ เดี๋ยวมีคนเข้ามาให้เลือกประมาณ สามถึงสี่ คนสวยมากด้วย
ไม่เอารุ่นพ่อนะคะ
ไม่มี
คนเดียวนะคะ
ต่อไปมาที่แก
โอเคโอเค
ก็คือจริงๆก็เป็นคนที่มีผู้ชายเยอะอยู่แล้ว
โอ้สวย
คืออยากอยากรู้ว่าแบบผู้ชายแบบไหนที่แบบจะจะเข้ากับอยู่กับเราได้นานอะไรอย่าง
ได้สามใบค่ะ
อีกนานแล้วเราจะเข้าอย่างเงี้ยเหรอหรือยังไง
เป็นคนอะไรก็ได้ง่ายๆอะค่ะ
ฟังจริงจริง ๆ แล้วเนี่ยนางเสน่ห์โอ้โหแพรวพราวมากนะ ผู้ชายแบบอย่างที่บอกอะมาหัวกระไดไม่แห้งเลยนะคะ
ไม่แห้งหรือตรงนั้นไม่แห้ง
เออผู้ชายเนี่ยที่แบบสเปคเราหรือว่าคนที่ควรเหมาะสมจะเป็นคู่เราต้องอายุน้อยกว่า
ชอบเชียร์
แม่รู้
แม่บอกเห็นสัมผัสได้
ที่สำคัญต้องรวยด้วย
ต้องมีตังค์และหน้าเด็กนะคะทิ้ง ไอดีไลน์ไว้เดี๋ยวเราเจอกันสรุปคือดีใช่ไหมคะ
ดีค่ะดีดีดี
โอเค
น้องชมขอถามคำถามแบบเรียบร้อยเรียบร้อยละกัน
ได้ค่ะ
แบบหน้าน้องชมถ้าอยากทราบว่าแบบเวลาแบบอย่างเงี้ย
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
ท่าไหนที่แบบว่าทำให้ผู้ชายแบบหลงรักน้องชมเยอะๆอะ
นี่คือเรียบร้อย
ท่าไหนที่ผู้ชายจะ
ท่าไหนที่ผู้ชายจะไม่เท
ที่จะไม่เทแบบตอนนี้ใช่ไหม
เพราะตอนนี้โดนผู้ชายเท
ผู้ชายเท
ตอบแทนแม่หมอหนูไปรีแพร์ก่อนนะลูก
เอาเป็นว่าน้องชมเขาอยากให้ผู้ชาย
โอ อ่ามา
ตั้งสติ มีหนทางไหมคะ
ได้
ไหน
ท่าไหนท่าไหน
บอกแล้วว่า repair
นางเนี่ยต้องอยู่ที่สูง
แล้วต้องไปต้องแบบไปไปเล่นกันบนดาดฟ้า
เออ
เฮ้ยมันท่ามันจริงจังมากเนี่ย
เออต้องอยู่ข้างบนนะจ๊ะ อยู่ข้างล่างไม่ได้
ท่าไหนท่าไหนเดี๋ยวทำนี้
ท่าประเภทที่ยืนอะไรอย่างเงี้ยคอม นั่นแหละจ้ะ
โยกโยก
อยู่เฉยๆค่ะอยู่เฉยๆน้องชมเริ่มเอง
เออรับรองผู้ชายคานเข่าเข้ามาจ้า
อ่ะถึงตาฉันละ
คนสุดท้าย
ติ๊กตอกติ๊กตอกคู่แท้ของหนูอ่ะจะมาตอนอายุเท่าไหร่
อืม
แล้ว เซ็กที่จะมาพร้อมกับเนื้อคู่ของหนูเนี่ย มันจะแบบเมามันมันจะรุ่มร้อนหรือว่ามันจะฉ่ำเสร็จไวหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้เนื้อคู่เลยนะ เนื้อคู่เลยนะ
จะได้ทำจะได้ทำใจ
จะได้เตรียมรับมือทัน
จะได้ทำใจ
เพราะว่า repair กว่าจะใช้ได้ก็นานอยู่
ให้เวลานานให้เวลานานนะ
ไปนั่งฝั่งนู้นย้ายไปนั่งฝั่งนู้นเลยเนื้อคู่ค่ะจะเป็นใคร
เออมา อายุเท่าไหร่แล้ว
ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่เหรอ ตายแล้วขึ้นเลขสี่มาด้วยอ่ะ ไม่ใช่ไม่เกินไม่เกินไม่เกินสามสิบหรอกนะคะ ช่วงนี้แหละยี่สิบสี่เนี่ยยี่สิบกว่าเลยไม่กี่ปีแล้วเนาะเดี๋ยวเนื้อคู่ก็มาแล้วแล้วขอบอกนะเนื้อคู่เนื้อคู่หล่อและแซ่บด้วย
ใครจะเป็นผู้โชคร้าย
เซ็กเป็นยังไงหรอ หุยนางชอบไปอยู่ที่มืดๆอ่ะชอบไปอยู่ตามหลืบตามซอกอะไรที่เป็นหลืบตามซอกใต้บันไดอะไรอย่างเงี้ย
ดูหน้ามันแบบว่าดูแบบมีความหวังอ่ะ
ไม่นางจินตนาการไปไกลแล้วไง
การงานดีนะคะ
ก็ไม่รวยมาก
และสเปคเรา
โออิชิโออิชิอร่อยดีอร่อยดี
เป็นไงบ้างสาวๆดูแล้วแม่นไหมคะแม่นไหม
แม่นแม่นแม่น
ต้องบอกผู้ชมทางบ้านก่อนว่ามันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ในเรื่องนี้แต่ว่าสำหรับระดาเนี่ยระดาบอกบอกเลยว่าเชื่อแล้วก็อยากดูเพิ่มยังไม่จุใจเลย จะต้องติดต่อแม่หมอไปยังไง
ได้
หรือว่าเผื่อใครอยากดูทางบ้าน
แม่หมอว่าเขียนดวงรายปักษ์นะคะเขียนดวงรายวันอยู่ส่วนถ้าใครอยากดูดวงเป็นการส่วนตัวก็เบอร์โทรนะคะ ศูนย์ เก้า สอง เก้า หก เก้า สาม เก้า หก เก้า นะคะ
จะมีขึ้นทางด้านล่างนี้
ก็โทรมาได้โทรมานัดเวลาดูดวงกันได้
ชวนไปกินเหล้าอย่างนี้นะคะ
ก็ได้ชอบ มาเลยอันนี้ชอบมาก
โอเควันนี้เราก็ต้องขอบคุณแม่หมอจีจี้มากๆเลยนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
และสำหรับวันนี้นะคะก็หมดเวลาของพวกเรานะคะ สาวๆมีโม่ Seven Sisters
ค่ะก็ยังไงนะคะก็เข้าไปกด subscribe นะคะได้ที่ Memo Channel
ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์
กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ใช่
ชมพวกเราได้
ห้ามด่านะคะ
ชม
พวกเราได้ค่ะ
ย้ำนะคะติชมได้ค่ะ
เย้
Why?
เสื้อสวยแบบนี้อยากได้กันไหมล่ะ
ถ้าอยากได้ add ไลน์มาเลยค่ะ ที่ memoshopping
สามารถนะคะใส่ได้ทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายเลยที่สำคัญมีหลากหลายไซส์ด้วยค่ะ
เพียงตัวละ ห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ
สั่งโดน และคุณผู้ชมนะคะก็ยังจะได้ชมคลิปสุด exclusive ของพวกเราอีกด้วย
อย่าลืม add ไลน์กันมาเยอะๆนะคะ
อืม